น้องไหมทำอะไรกินวะเนี่ย
ไข่
ทำอะไร
ไข่
ทอดไข่ กี่ฟอง
สาม
ใส่อะไรแล้ว
ซอสหอย
ซอสหอย ซีอิ๊วขาวใส่ยัง
ยัง
อ่าใส่ซีอิ๊วขาวนี่ซีอิ๊วขาว
อืมจะเค็มไหมนะ
ใส่ซีอิ๊วขาววันนี้ครับกุ๊กเล็กครับทอดไข่ หนึ่งช้อน
น้อยเกิน
เชียน้อยเกิน อ่าซอสฝาเขียว ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับนี่ครับ อร่อยไหม เอาไม่ไหม้นะ
อร่อย
เอาไม่ไหม้
มันไม่ไหม้หรอก ถ้ายังไม่ทอด
แล้ว
ใส่นิดหน่อยพอเนี่ย
ยายชูใส่ไหม ชูรสใส่เปล่าโอ้โหใส่ชูรสเลยครับ นัวริกนัวลึก
ทอดอยู่ไหน
ยายชูครับยายชู ใส่นิดหน่อยนะอย่าใส่เยอะนะมันนัวลึกนัวลึกนะ
ใส่ชู
ดัง
ใส่ชูไปก่อน
ๆเออไปโอเค
มันก็ได้
เอานู่นขวดนู้นก็ได้เออใส่ลงไป
น้ำมันเยอะมาก
ไม่เยอะน้ำมันใส่ไม่เยอะ ใส่ลงไปนี่ครับอยู่กับลูกกับหลานครับนี่ วันหยุด
โอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน
โอเคแล้วเออ ไข่ลงไปเลย
แล้ว
นี่ครับไข่อมไม่อมน้ำมันครับเอาลงไปเลยเทลงไปเลย อันละเทให้หมดเออ ปล่อยทีนี้ปล่อยเลยโอเค เออวันไหมใส่ลงไป
นี่กระเทียมแล้วก็
อะไร เทียมอะไรหอมแดงซอยกับแครอทเอาโรยลงไป
นั่นแหละ
ใส่ลงไปเลยโรยเยอะๆใส่หมดเลย นี่ครับกุ๊กเล็กครับกุ๊กไหมเอากินทอดไข่เอาเอาเข้าไป นี่ครับความน่ารักของเด็กๆนะครับนี่ เอาไม่ไหม้นะไข่นะเอาไม่ไหม้มันจะไหม้แล้วเร็ว นี่ครับเอาโรยลงไปเลยคว่ำจานเลยดีกว่า
เอ๊
เทกระจาดนะครับงานนี้ครับไข่ไหม้แล้วครับไข่ไหม้แล้ว
เอาเลย
ไข่ไหม้แล้ว เดี๋ยว
ไข่ไหม้แล้ว
ไหนดูดิเอาไม่ไหม้นะ
ไหม้แล้ว
ไหนโอ้โห ไหนดูดิ จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหไหม้แน่ไหม้แน่
แต่ก็อร่อย
ไหน
อร่อย
ไหนยกโป้ดิ
จวด
อะไรนะพูดใหม่ดิ
จวด
เอาดีๆรับรองอร่อยชัวร์จวดแน่นอน
จวด ชัวร์ ชัวร์
พูดดิ
ชัวร์จวดแน่นอน
อร่อยเปล่า ไหนลองชิมดิ
ไม่ทั้งหอมเลย
นะ ฝีมือใครเนี่ย ฝีมือใคร เอาไม่ไหม้นะไม่ โอ้โห
ไม่เยอะมาก
อร่อยมาก
ยังไม่กิน
อืม Oh no! ล้าง